พี่ปายืมมือหน่อยนะคะพี่ปา
ได้ค่ะ
นี่
มือหนูก็จะเลอะๆ
นี่แหละค่ะคนทำครัวจริง นาน
ดูแล้วไหมคะน่าจะเอามันค่ะ
กำไรน่าจะไม่ได้
นานสวยงาม
ราคาเยอะมากไหมคะ
สวยงามและสนุก
พอแล้วประมาณนี้ได้แล้ว
โอ้มุมนี้หอมนะเนี่ย
หอมเลยแหละตัวหนูตอนนี้
เป็นกลิ่นบาร์บีคิว
คุณย่าบอกว่าคนสวยควันจะ
อ๋อคุณย่าบอกว่า
เข้าหาค่ะ
ผู้หายควันนี้ผู้ดีควันใจ
แมนจ้าแมนแมนถูกต้องแล้วจำได้บ่ลูก
มีแต่ผู้ดีได้เรื่องควันใจนี่
พูดดีค่ะ โอ้มัน
เหลือพี่ค่ะที่ยังไม่ครบออกเลย
อันนี้คอหมูย่างเลยเนี่ยใช่ไหมคะ
เอาแก้วมาแข่งกับแก้ม
คอหมูย่าง
ทำไมสุดท้าย เราค่อยเอาอันสองสามอันสวยอะขึ้นข้างบน
อ่า
ออกงาน
เทคนิค
เอาเลยคะ มันน่ากินจ้างไหมเพราะว่าทำเสียบไปแล้วย่างไปแล้ว เดี๋ยวเปิดร้าน เอามันไม่ได้เอา
แก้วเป็นคนลงทุนเพราะว่ากำไรไม่มี
คนลงทุนจะหายใจคว่ำแล้ว
มีอะไรอยู่ในนี้บ้าง
น้องเกดหนึ่งเมนูที่หนึ่งค่ะยืมมือน้องเกดหน่อยลูก
มีมะนาวมีอะไรคะ
น้องเกดชี้อันนี้คือเมนูที่หนึ่งคืออะไรคะ
อัน
เอามือน้องยื่นลูกมือน้องน่ารักมือป้าอยากได้มือน่ะ
นี้คือ เมนูที่หนึ่ง
ค่ะ เมนูต่อไป
ชื่อว่า นี่คือเมนูที่สอง
ค่ะ
นี่เมนูที่สาม นี่เมนูที่สี่
อันนี้ <laughs> อะไรคะอ่านบ้างหรือเปล่าลองเปิดดูซิ
ค่อยไปล้างทีเดียว
ตาดาแดม
โอ้
โอ้โอ
ใครเกือบไม่
อะไร
คือ
เปล่าลูก
อันนี้คือ
อะไร
ไม่
เมนูต่อไป
เมนูต่อไปคือ
คืออะไรคะ
ยำอะไรไม่รู้ค่ะ
ยำอะไรไม่รู้อ่ะเมนูต่อไปเอามือน้องน่ารักน่ารักเข้ามาให้ป้าด้วย
อันนี้คือ บาร์บีคิวค่ะ
บาร์บีคิวเหรอคะเปิดโชว์หน่อยได้ไหมคะ
นี่
ว้าว เมนูต่อไปค่ะ
อันนี้คือไก่ทอด
อันนี้เหรอคะ อันนี้คือ
ข้าว
อันนี้คือข้าว
อันนี้คือไก่
อันนี้คือไก่ทอดค่ะ
ทอด อันนี้คือหอยค่ะ
อันนี้คือหอยเชลล์ย่างเนย
อันนี้คือบาร์บีคิวแล้วก็
บาร์บีคิวอันนี้ใครทำคะบอกหน่อยบอกหน่อยอันนี้ใครทำใครเสียบ
หนูกับป้า
หนูกับป้า แล้วอันนี้ล่ะคะน้องเกด
อันนี้เป็นฟรายค่ะ
เป็นฟรายกับไก่ป๊อป ไปค่ะตามน้องเกดไป เมนูในนี้แล้วลูกในนี้ละคะ
อันนี้มีเส้นแล้วก็
อะไรนะ
ปูอะไร
แซลมอน
แซลมอน
ปูอาดใช่ไหมคะ
ปูอัดใส่ อันนี้คือหมู
อันนี้คือหมูแล้วอันนี้ล่ะคะอันนี้
หอย
หอยอะไรเอ่ย
หอยอะไรไม่รู้
หอยแมงภู่ค่ะ
อันนี้คือ
เครื่องเคียง มีอะไรบ้างคะน้องเกดรู้ไหม อันนี้อะไรคะ
ไม่ตก
กระเทียม
กระเทียม
ค่ะอันนี้ พริก
พริกค่ะ
อันนี้
อันนี้น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มโชยุหรือเปล่าคะอันนี้คือ
อันนี้คือ
สลาย
สลัด
อันนี้คือ
คือ
หอม ค่ะในจานน้องเกดเปิดหน่อย ทาเรมเขาคือ
อันนี้คือหมึกย่าง
นี่คือหมึกย่างจานนี้ล่ะคะลูก
อันนี้คือไส้กรอกแดงค่ะ
โอ้ อันนี้คือไส้กรอกแดงในตำนานค่ะ น้องเกด จานต่อไป
อันนี้คือไส้กรอก
อันนี้ไส้กรอกอะไรคะเมื่อกี้ไส้กรอกแดง
อันนี้คือไส้กรอกส้ม
ไส้กรอกส้มเก่งมากค่ะ ต่อไปอันนี้เมื่อกี้เราทวน อันนี้เรา
อันนี้คือพริก
อีกรอบอันนี้คือพริก แล้วก
อันนี้คือกระเทียม
็ ค่ะเก่งมากต่อไป
อันนี้
อันนี้เมื่อกี้เราไม่ได้บอกเนาะอันนี้คืออะไรนะลูก
ไหนอะ
คือ น้
น้ำซอสอะไรเนาะ
ำซอสอะไรไม่รู้
สักอย่างนะน้องเกดเนาะเฮ้ยอันนี้สวยมาก เขาคือ
คือไก่
ไก่หรือว่ากล้วยทอดดี เขาคืออะไรรู้คะ เขาคือปีกไก่ทอด
ปีกไก่
น้องเกดในนี้ต้องอร่อยแน่น้องเกดเปิดค่ะ ทาดาม
อันนี้คือบาร์บีคิวค่ะบาร์บีคิวอีกแล้ว
บาร์บีคิว ครบเลยแล้วอันนี้คือ
อูด้งไข่แล้วก็
ไข่
เส้น
อันนี้ไว้ทำอะไรนะคะ
เส้นใช่ไหม
ไว้ทำชาบ
ไว้ทำชาบู
ู
อันนี้คือหมูค่ะ
ไว้ทำ เสียงใครโมโหลูก
นี่คือหมูค่ะ
อ๋อโอเค เสียงน้องกำลังโมโหแค่นี้ครบแล้วนะคะขอบคุณน้องเกดนะคะ
แค่นี้แหละค่ะ
ร้านนี้ก็สวย ก็ดี
เอาหมวดอื่นไหม
มีหมดอะไร
การ์ตูนการ์ตูนการ์ตูน
การ์ตูนอ่ะ
เฮ้ยท่านี้ท่านี้
ฮะเอาเดดพูล
น่ารัก
I am Spider-Man
แมรี่เจน
No อีกคนนึง
เกวนสเตซี่
ไม่ ไม่ ถือว่าไม่ใช่
มันมีใครอีกอ่ะ ป้าเมย์เหรอ
เออ อะอะไรนะ
ป้าเมย์เหรอ
ไม่ใช่ข้ามเหอะ
อ๋อก็แมรี่เจนไง MJ อ่ะ
อ้าวจริงเหรอ คนนี้ไม่รู้จักครับ ครับ
อ๋อเฮล่าคู่แข่งทอเอ้ยคู่ปรับทอ
เออเขาอยู่ ที่อยู่บนฟ้าตอนกลางคืน
คู่แข่งปากกำลังเรือตา
แล้วก็ยศถาบรรดาศักดิ์อะผู้ดีอังกฤษผู้ชาย
ฟาด
สตาร์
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 สตาร์ดัส
โอท่านโอท่านท่านอะไรท่าน
สตาร์
สตาร์ลอร์ด
เอาลงอีกเอาลงอีก เอาลงอีก เออเอออันนี้สีอะไร
เขียวกรีน
เอออะไร
กรีนแลนเทิร์น
อ่ะไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่อันนั้นมันดีซี
กินกินกินตัวน่าเกลียดน่าเกลียดตัวร้าย
กรีนกอบบิน
อ่ะถูก อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้
อันนี้ก็ไม่รู้อะ
ใครเนี่ยข้าม ข้ามข้ามข้าม
อ๋อนามอ
ไม่รู้จักแล้วอุ้ยสไปเดอร์แมน
ฮะ
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
เออชื่อสไปเดอร์แมน
ปีเตอร์ปาร์เกอร์
ถูก พูดมาแล้วพูดมาแล้ว ชื่อคนรู้จักสไปเดอร์แมนชื่ออะไร
เกวนสเตซี่
ไม่ใช่ไม่คนดูแลคนดูแล
เนท คนดูแลเอ้ย
ป้าป้า
ป้าเมย์
เออถูก โอ้
น้องไม่รู
เมืองช้างเมืองช้าง
้
อ่าซ้อมไงเราซ้อม
สยาม
อ่ะตัวแรกตัวอักษรแรกใช่ละ จังหวัดอะไรที่มีตัวอักษรแรกอันนั้น ติดเขมรไม่รู้หรอ
ติดบุรีรัมย์
โอ้ ไม่รู้
ติดไหม
ภูมิยอมแพ้เกิน แล้วภูมิรู้ไหมเนี่ยชื่อจริงแม่ชื่ออะไร
ฮะ
ภูมิรู้ไหมชื่อจริงแม่ชื่ออะไร
นางสาวอะไรแม่ชื่อนางสาว
นางสาว ก่อน
ก่อนคำว่าแชล่ม
ไม่ไม่เอาชื่อจริงนี่
เหมือนหนูสลันน่ะแม่ชื่ออะไร
ก็พรทิพย์
อ่า
เนี่ย โอ้คันว่าหูซื้อแม่กันแล้ว
<laughs>